สวัสดีตอนเช้านะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ ลำปางนะครับอำเภอเมือง เวลา 8 โมง 8:37นะครับ ก็อยู่กันที่บ้านลุงจิ๊กนะครับ ก็วันนี้พาโดรนมาบินด้วย ก็เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศ ไปฝากกันนะครับ มันจะบินไม่ได้ครับ บอกว่า ใกล้